กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไข่แดง .com นะครับคลิปนี้ผมจะมาพัฒนาระบบฟรี เพิ่มเติมจากตัวนี้นะครับตัวเดิมที่เป็น EP 2 นะครับ เป็น EP 3 แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าใน EP 3 เนี่ยผมเพิ่มอะไรแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรไปนะครับ ก็จะไม่เกินอะไรแล้วนะครับจะเข้าเนื้อหาเลย ไปกันเลยครับ ในคลิปที่เป็น EP 2 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไอตัวที่มันเป็นหลังบ้านนะครับมันจะสมมุติว่าถ้าสมมุติไม่ได้เป็นแอดมินนะครับล็อกอินมาเป็นผู้ใช้ธรรมดาหรือว่าสมาชิกเนี่ยมันจะยังสามารถเข้าสู่หลังบ้านได้อยู่นะครับ ซึ่งในตัวเนี้ยผมก็บอกไว้แล้วแหละว่าจะเพิ่มให้ใน EP 3 นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมใช้ยังไงในการกันนะครับเนี่ยสมมุติล็อกอินมาเป็นสมาชิกนะครับจะเข้าสู่หลังบ้านนะสมมติผมไปแอดมินเนี่ยแอดมินหน้าเพจ user นะครับ มันจะไม่สามารถไปได้นะมันจะส่งกลับมาหน้า index นะครับ ประมาณนี้นะแอดมินนะครับเข้าไม่ได้นะครับ หลักๆการทำงานของมันเลยก็คือ จะมีส่วนของแอดมินตัวนี้นะครับมันจะมีโค้ดอยู่ตัวหนึ่งนะครับนี่ก็คือ ตัวนี้นะครับตอนแรกมันจะมีแค่ if นี้ if เดียวนะครับ if เนี้ยมาตรวจสอบแค่ว่าล็อกอินหรือไม่ล็อกอินนะครับ session มีค่าว่างหรือไม่นะครับ ถ้าว่างก็ให้ไปล็อกอินก่อนนะครับ แต่อีกอันนึงอันนี้นะครับเอาไว้ตรวจสอบหลังบ้านนะครับก็คือสมมุติว่า ล็อกอินเข้ามาเนี่ย user level เนี่ย เท่ากับแอดมินหรือเปล่าไม่เท่ากับแอดมินหรือเปล่าถ้าไม่เท่ากับแอดมินเนี่ยให้ส่งไปใน index นะครับ ก็คือสมมุติล็อกอินเข้ามาแล้วก็ ที่มันเก็บ session ใน user level เนี่ยเป็นอะไรนะครับถ้าไม่เท่ากับแอดมินให้ส่งไปหน้า index นะครับตอนไหนก็คือตอนที่เราล็อกอินตรงเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะเก็บ session user level อยู่นะครับ ว่าของเราเก็บมาเป็นแอดมินเป็น member หรือว่าเป็นอะไรนะครับ ก็เอามาตรวจสอบนะครับถ้าสมมุติไม่เท่ากับแอดมินนะครับ ก็ให้ส่งไปแต่ถ้าเท่ากับแอดมินก็สามารถอยู่ต่อได้นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของแอดมินทุกหน้านะครับทุกเพจก็จะมีโค้ดตัวนี้อยู่นะครับเอาไว้กันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือการดึงการตั้งค่าเบื้องต้นนะเพื่อเชื่อมฐานข้อมูล ค่าต่างๆที่ผมได้เซตไว้นะครับทีนี้ใน EP ตรงนี้ผมเพิ่มอะไรไปบ้างนะครับ ใน EP ตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมเพิ่มเข้าไปก็คือ การเพิ่มลบแก้ไขนะครับข้อมูลนะแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านอัปเดตแก้ไขอะไรนี่แหละนะครับ มาคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยอาจจะดูยากอาจจะสับสนอาจจะงงไปบ้างนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ติดต่อทางผมได้ทั้งแบบ Facebook Line Gmail พวกเนี้ยนะครับหรือว่าติดต่อตรงนี้ก็ได้ใส่อีเมลเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะ ตอบกลับไปนะครับ ทีนี้มา ดูส่วนของหน้า user ก่อนแล้วกันนะครับหน้าเพจ user นะครับตรงนี้นะครับผมเอาไว้ตรวจสอบ เมื่อตอนที่ผมกดเพิ่มแก้ไขหรือว่าลบตรงนี้มีการ add มีการอัปเดตมีอะไรนะ delete ก็คือให้แจ้งแบบว่ามี ของข้อความบล็อกขึ้นมานะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นฟังก์ชันนะครับผมเรียกมาใช้โดยที่ว่า ผมไปเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ผมประกาศไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับสำหรับบางคนอาจจะไม่มีตัวเช็ค มันไม่มีหรอก ถ้าสมมติไม่ได้เขียนให้มันเป็นรู้จักฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ไม่มีหรอกนะครับ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยลองเขียนดูทำไมไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ไม่มันไม่มีฟังก์ชันเนี่ย เราต้องไปประกาศฟังก์ชันไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะแบบ รับค่ามานะครับ แล้วก็ส่งค่าออกมา แล้วก็ return กลับมานะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอาสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมเขียนไว้แล้วแหละเผื่อที่แบบเอาใช้ไปดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูส่วนของเพิ่มข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับ ตัว template ที่เราใช้ในการนำเสนอตัวนี้ผมใช้ Bootstrap ในการแบบเข้ามาช่วยตกแต่งเข้ามาช่วยให้มัน ใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ มันเรื่องของส่วนของเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลจะอยู่ส่วนของนี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติเราไปเปิด ไปพิมพ์ Bootstrap ในของ Bootstrap อันนี้ผมใช้เวอร์ชัน น่าจะเวอร์ชัน5 นะครับ ก็มันจะมีพวก ที่แบบถ้าใครเคยใช้ก็จะมีพวก เนี้ยให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าไปเอามาก็จะได้นี่ผมก็ ไม่ได้เขียนนะครับ ก็ไปเอามาใช้งานเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ ส่วนของ modal ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน ID ของมันเป็น add data นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ปกติมันจะเป็น div อยู่นะครับ div นะครับ ซึ่งผมเปลี่ยนเป็น form นะครับ เพราะว่าเราจะใช้งาน form นะครับ ใช้งานพวก method พวก action พวกนี้นะครับ ก็ div ก็เปลี่ยนเป็น form นะครับ แต่บางอย่างอ่ะ บางอันผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พวกเนี่ยพวกลบนะครับ ลบข้อมูลอ่ะ ก็ยังเป็น div อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยบอกว่ามัน ทำไมบางอันต้องเปลี่ยนทำไมบางอันไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นฟอร์มนะครับ แล้วก็ method เป็น post นะครับ action user add data นะครับ เวลาเรากด submit นะครับ มันก็จะส่งมาหน้า user add data ตัวเนี้ยนะครับ ส่งมาหน้านี้นะครับ ประมาณนี้ ใครจะใช้เป็นเม็ดเป็น get ก็ได้นะครับ หรือเป็น post ก็ได้ตรง method ตรงเนี้ยนะครับ อ่ะนะครับ ทีนี้มาส่วนของหน้าการตกแต่งนะครับ อันนี้ก็ ไปใส่เอานะครับ ชื่อผู้ใช้เนี่ย ตรง body นะครับ เราก็ใส่ชื่อผู้ใช้อ้างอิง name ให้มันเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเพิ่มข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ในการเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็ใส่ตรง name ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปตรงกับฐานข้อมูลเดี๋ยวผมเปิดฐานข้อมูลนิดนึง ตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปตรงกับฐานข้อมูลก็ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้ผมใส่ไว้ตรงนะ แต่ว่าไม่ต้องตรงก็ได้นะครับ เคยพูดไปในคลิปแรกๆแล้วแหละ นะครับ เราก็แค่เวลาโพสตรงเนี้ย ก็มาใส่ชื่อที่เราเขียนลงไปนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้ผมตั้งไว้ตรงฐานข้อมูลเลยนะครับ ก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างเพศนะครับ ก็เป็นแบบ select นะครับ ในการเลือกนะครับเป็นปุ่มเลือกแบบนี้นะครับ ก็อีเมลนะครับ แล้วก็ระดับผู้ใช้อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ button นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น submit นะครับ ถ้าใช้ตัวนี้จะใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบ type button นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น submit นะครับ เพราะว่าตอนที่เราไปเอาของ Bootstrap มา มันจะเป็น button อยู่นะครับ เหมือนกับตัวเนี้ยนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็เป็นแค่ button เดี๋ยวมันจะมีข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ใช้ submit นะครับ ก็เราก็ใส่ข้อมูลใส่ name ลงไปนะครับ เสร็จนะครับ พอเรากด submit ปุ๊บ มันก็ส่งไปหน้า user data นะครับ โดยที่ method เป็น post นะครับ ก็ในตัวนี้ก็ตรวจสอบแค่ login หรือยัง แล้วก็เป็นแอดมินหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็มาเข้า insert into SQL เลยนะครับ ก็เพิ่มอะไรบ้าง ก็เพิ่ม name เพิ่ม pass ชื่อนามสกุลนะครับ เพศนะครับ อีเมล แล้วก็ระดับผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็ตามด้วยโพสอะไรบ้างนะครับ เราก็ทำเป็นช่วงเลยนะครับ อะไรมาก่อน username มาก่อนก็ username password ก็ตามไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเข้ารหัสฐานข้อมูลไว้ด้วยนะครับ MD5 นะครับ ก็ MD5 ครอบนะครับ password ที่เรากรอกเข้ามาเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาเข้ารหัสอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่ผ่าน MD5 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โค้ดเราก็เดี๋ยวค่อยไปโหลดดูเอานะครับ ใส่เสร็จนะครับ header นะครับ ส่งไปที่ user.php นะครับ แล้วก็มีค่า get add pass ไปด้วยนะครับ ก็คือส่งค่า get ไปด้วยนะครับ เท่าค่า get add เนี่ยเท่ากับ pass นะครับ ก็สมมุติเดี๋ยวลองเพิ่มให้ดูนะครับ สมมุติผมเป็น test นะครับ ชื่อน้ำหนึ่งแล้วกันนะครับ นามสกุลทองงามมา ผมเลือกเป็นเพศหญิงนะครับ อีเมลไม่ใส่เนี่ยเป็นระดับสมาชิกกดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับ URL ง่ายไหมครับ จะเป็น user.php มีค่า get นะครับ เป็น add นะครับ เท่ากับ pass นะครับ ซึ่งเนี่ยมันตามตรงนี้เลยที่มันส่งมานะครับ แล้วก็มีปุ่ม แล้วก็มีการบอกว่าเฮ้ยทำอะไรสำเร็จนะครับ ทีนี้มันยังไงก็คือมันเอาตรงนี้มาใช้งานนะครับ เนี่ยสมมุติว่าทางที่บอกไปเราจะเปลี่ยนคำก็ได้เป็นเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วสมมติเป็นเพิ่มนะครับเรากดลอง enter ดูนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วคำนี้ไปเปลี่ยนเอาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่สมมุติว่า get มันไม่เท่ากับ pass ตัวนี้นะครับ สมมุติเป็น s 2ตัวใช่ไหมครับ เป็น s 2ตัวแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะไม่มีการแจ้งเตือนอะไร เพราะว่าไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ ประมาณนี้ อันนี้พอเราไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ทักมาถามได้นะครับ เนี่ย ผมก็มีตัว 3 อยู่ 3 ตัวนะครับ ที่เขียนไว้นะครับ โอเค เพิ่มข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาส่วนของแก้ไขบ้างนะครับ มาดูส่วนแก้ไขก่อนนะครับ เอามาดูส่วนของลบก่อนดีกว่า เพราะว่าแก้ไขผมไม่ได้ใช้ตัว modal นะครับ มาดูส่วนของลบหน่อยแล้วกัน จะได้ดูข้อแตกต่างนิดนึงนะครับ ตัวลบข้อมูลตัวเนี้ยนะครับ ผมใช้ modal เหมือนกันนะครับ แต่มาดูว่าใน modal เนี่ยมีการเขียนอะไรแตกต่างไปบ้างนะครับ ส่วนของลบข้อมูลนะครับ คือชุดนี้นะครับ เนี่ย ชุดของเขานะครับ มาดูกันนะครับ ใน modal ก็คือยังปกตินะครับ แล้วก็ใส่พวกคลาสอะไรของเราแล้วแต่นะครับ ทีนี้มาดูส่วนของ ID นะครับ ถ้าดูตรง ID เนี่ยนะครับ ส่วนของด้านบนตรงที่เป็น add data นะครับ ผมอ้างอิงแค่ ID เห็นไหมครับ มันก็เป็น ID ที่แบบไม่ได้มี PHP Echo เข้ามาใช้งาน แต่ว่าตรงเนี้ยนะครับ ทำไมของลบถึงต้องมี การเขียน ID เสร็จแล้วก็มีแบบ ภาษาเอา PHP เข้ามาใช้งานด้วย ก็คือสมมุติว่า เราเลือกลบข้อมูลใช่ไหมครับ ถ้าลบข้อมูลถ้าสมมุติมันเป็น ID เดียวกัน มันก็จะเป็นหน้าต่างตัวเดียวกันนะครับ แต่เนี้ยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นของ Member ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Test อันนี้ก็จะเป็นของ Admin นะครับ ใช่ไหมเราต้องแบ่งว่า ลบเนี่ยต้องการลบของ ID อะไรนะครับ ถ้าสมมุติผมสมมุติว่าผมลบตัวนี้ออกนะครับ ผมลบแบบนี้นะครับ ทีนี้มาลอง refresh ดู ผมลบแล้วก็มาลองกดลบดูเห็นไหมครับ อันนี้เป็นของ Member เพราะมันถูกต้องอยู่แล้ว เพราะมันคือแบบ loop มาครั้งแรกนะครับ เป็นของ Member แต่เป็นบล็อกที่2มันต้องเป็นของ test ถูกไหมครับ แต่ว่ายังเป็นของ Member เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้เปลี่ยนค่า ประมาณนี้ หลักการง่ายๆ มองภาพแบบนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่า Data เนี่ย delete data ปกติ delete data มันก็มองเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ แต่พอมี PHP Echo มันก็คือการเอา ID มาใส่ด้วย สมมุติ อันเนี้ยมันเป็นของอันแรกที่ loop ออกมาเป็นของ ID 1ใช่ไหมก็เป็น 1 อันแรก2 loop มาก็เป็นของ ID 2ใช่ไหมครับ มันก็คือแบ่งไปเนี่ยจะเป็น ID อะไรเป็น A เป็นขีดอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ เป็น echo user user username ก็ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น ID นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ทีนี้พอลงล่างลงมานะครับ ปกติตรง content ตรงเนี้ยนะครับ อันบนเราจะใช้ตัวฟอร์มใช่ไหมครับอันบนเราจะใช้ตัวฟอร์ม แต่ว่าอันเนี้ย ผมใช้แค่ def เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฟอร์ม นะครับ ก็เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน หาลบข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ผมเขียนด้วย VS Code นะครับ มันก็เลยอาจจะแบบ มีภาษานี้นะครับ ก็อย่าไปสนใจมันนะครับ ถ้าสมมติเราไปใส่ใน VS Code มันจะ จัดไว้สวยงามนะครับ Button นะครับ ก็ยังเป็น type button เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับผมใส่ on click นะครับ แล้วก็ไปที่ window location นะครับ ไปที่ user delete php นะครับ แล้วก็ส่งค่า get id ไปด้วยนะครับ พอเรากดยืนยันปุ๊บนะครับ จะได้ค่า get id ไปด้วยนะครับมาดูส่วนของหน้า user delete บ้างนะครับ User delete นะครับ เราส่งค่า get id มาใช่ไหมครับ พอเรากดยืนยันนะครับ ปุ่มยืนยันปุ๊บ มันก็จะมาที่ user delete นะครับ ตามด้วย get id เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็มาปุ๊บ มาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็ บรรทัดต่อมาบรรทัดที่2นะครับ ผมบอกว่า id เนี่ยเท่ากับ get id นะครับ ที่จริงตัวนี้ไม่ต้องประกาศก็ได้ เราเอาค่า get ตรงเนี้ย มาใส่ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมประกาศไว้เป็น id นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ก็อันต่อมาก็คือ delete from ครับ table อะไรนะครับ where นะครับ where user id เท่ากับค่า id ที่เราได้มาจากการส่ง get นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอลบข้อมูลสำเร็จก็ให้ไปที่ user.php แล้วก็ส่งค่า get delete เท่ากับ pass ไปด้วยนะครับ ยังไงมาดู สมมุติผมต้องการลบตัว test ตัวเนี้ยนะครับ กดลบตรงนี้แล้วกดยืนยันนะครับ อันนี้มันเป็น member refresh ก่อนนะครับ กดลบไปไหมครับ เป็น test ละ แล้วกดยืนยันนะครับปุ๊บ มันก็จะ พอสมมุติตามหลักก็คือมันส่งไปหน้านี้ใช่ไหมครับ ส่งหน้านี้ส่งค่า get ไป หน้านี้ก็รับมาละ รับ get มาแล้วก็ใช้ delete from เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำงานสำเร็จนะครับ ก็ส่งมาหน้า user pass user.php แล้วก็ delete เท่ากับ pass นะครับ ก็คือส่งกลับมาหน้าเดิมเลยนะครับ พอกดยืนยันปุ๊บก็คือส่งกลับมาหน้านี้เลย ตามการทำงานของมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บมันก็ส่งค่า delete เท่ากับ pass ใช่ไหมครับ นี้เราก็มาดูนะครับ เนี่ย delete สมมติค่า get delete นะครับ ได้เท่ากับ pass นะครับ ก็ลบข้อมูลออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนของแก้ไขบ้างนะครับ แก้ไขนะครับ เป็นแค่ปุ่ม button เฉยๆนะครับ ใครจะใช้แท็ก A ก็ได้นะครับ แท็ก A ปกติที่เราเคยใช้ในการทำลิงก์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในตัวของปุ่มแก้ไขนะครับ ผมก็เป็นปุ่มธรรมดาแล้วก็ on click นะครับ ไปที่ user edit นะครับ .php แล้วก็ส่งค่า get id ไปนะครับ พอกดแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็ส่งมา user edit user edit .php แล้วก็ให้ค่า get id เท่ากับ 2 นะครับ เห็นไหมครับ get id อะไร เพื่ออิงว่าเราจะแก้ไขข้อมูลของใครนะครับ ต้องรู้ มาของหน้า edit นะครับ ได้ค่า get มาปุ๊บก็ให้ id เท่ากับ get id นะครับ ค่า id เท่ากับค่า get ที่ได้มาคือเลข2ใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็คือการเลือกข้อมูลในตารางเพื่อมาแสดงนะครับ แสดงตรงนี้นะครับ เอาข้อมูลเดิมของผู้ใช้คนนั้นมาแสดงนะครับ อันนี้นะครับ if isset นะครับ ก็คือ post submit นะครับ เมื่อสมมุติว่าพอเรากดปุ่ม submit นะครับ เราก็จะได้ค่า post submit มาด้วยที่ได้มาจาก name นะครับ ถ้าสมมุติมันเป็น submit 1 ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ต้องเป็น 1 ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันไม่รู้จักว่า post submit คืออะไรนะครับ นะครับ พอสมมุติเรากดปุ่ม submit นะครับ มันก็จะเข้ามาทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็ update table นะครับ ตามด้วยค่า set ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ post user username สมมุติว่าเขามันสมมติว่าเราไม่ได้เปลี่ยนตรงเนี้ย มันก็เก็บข้อมูลแล้วก็มาอัปเดตให้ด้วยนะ ต่อสมมุติว่าเราจะแก้ไขแค่ชื่อ แก้ไขแค่เพศอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กดเพศหญิงแล้วกดบันทึกไปได้เลยนะครับ นี่เป็นหญิงอยู่ เป็นเพศหญิงอย่างเดียวก็เลือกเพศแล้วก็กดบันทึกนะค่าเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยก็เราก็ใส่ไปบ้างมีอะไรบ้าง table user table update table อะไรนะครับตามด้วยค่า set user user username เท่ากับ post user username นะครับ ใส่ไปนะครับ ข้างหลังก็ where user id เท่ากับค่า id นะครับทำเสร็จนะครับ ก็ให้ส่งไปที่ user.php update pass นะครับ ส่งมาก็บอกบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับดูส่งข้างล่างนะครับ ข้างล่างที่สำคัญก็อยู่ตรงนี้นะครับพอ form นะครับ ฟอร์มตรงนี้ผมส่งแค่ method เป็น post ใช่ไหมครับ ถ้าดูจากตรงเนี้ย อันเนี้ยผมมี action ด้วยเนี่ยนะครับ มี action แต่ว่าเนี้ยผมไม่ได้ใช้ action นะครับ ก็คือตรวจสอบภายในเพจเลย มันได้จากเงื่อนไขตรงเนี้ยนะครับ เข้ามาครั้งแรกนะครับ post submit นะมันยังไม่มีค่านะครับ มันก็เลยข้ามมา มันเป็น false นะครับ อันนี้ไว้ตรวจสอบว่ามีตัวแปรอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็อันต่อไปก็เริ่มแต่งลงเราก็ใส่ชื่อผู้ใช้นามสกุลเพศนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็อันนี้ก็ใส่ name นะครับ ผมก็ใส่ตรงกระถางข้อมูลเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ value ให้มันด้วยนะ เพื่อจะเอาค่าเดิมมาแสดงนะครับ สมมุติเราใส่ value ผิดแบบนี้นะครับ ในอันนี้ก็จะ error ไปด้วยไหมครับ มันไม่รู้จักนะครับใส่ value ให้ถูกต้องนะครับ ใส่ค่าที่แบบอันนี้มันจะตรงกับตัวฐานข้อมูลนะครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้ผิดเนี่ย พวก user pass user name นะถ้าใส่ผิดมันหาไม่เจอนะ มันก็จะ error แจ้งขึ้นมานะครับ ก็ใส่ให้ตรงกับ value เดิมหนึ่งค่ามาใช้งานนะครับ ชื่อนามสกุลก็เหมือนกัน มาดูส่วนของเพศนะครับ เพศเนี่ย ตอนแรกถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตัวเนี้ยนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นแบบเนี้ย เหมือนกับเพิ่มข้อมูลนะครับ สมมุติว่าเขาเลือกเพศหญิงมาใช่ไหมครับ ค่าเดิมเขาเลือกเพศหญิงมา เขามากดแก้ไขตรงเนี้ย มันจะเป็นชายถ้าเราไม่ใส่ if ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ตัวเนี้ยเข้ามาไว้นะครับ มันก็จะเป็นชาย ซึ่งถ้าสมมุติเข้ามาต้องการแก้แค่ชื่อนามสกุล แต่ว่าเพศอยากให้เหมือนเดิมนะครับ เขาก็ต้องมาเปลี่ยนมันนู้นไม่มีตัวเนี้ยมันจะเป็นชายเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นหญิงอีกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันบอกว่าถ้า user sex เนี่ยเท่ากับเท่ากับชายให้ selected นะครับ ให้เลือกอันนี้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเท่ากับหญิงให้เลือกตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ อีเมลก็เหมือนเดิมเอา value มาใช้นะครับ ระดับผู้ใช้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น member ก็เลือก ไม่เป็น ไม่เป็นแอดมินก็เลือกตัวนี้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ กดบันทึกนะครับ ก็ตามที่บอกส่งไปหน้านั้น ประมาณนี้นะครับ ส่งไปหน้า user update ให้ส่ง get ไปด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงเพิ่มตรงแก้ไขข้อมูลผู้ใช้นะครับ นี้เราไม่ได้ใช้ตัว modal นะครับนี่ก็สมมุติเรามีออกแบบหน้าเพจปกติก็ใช้หลักการตัวนี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูส่วนของเปลี่ยนรหัสผ่านบ้างนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านผมก็ยังใช้ตัว modal นะครับ ID เหมือนกันนะครับ ID edit pass นะครับ แล้วก็มี echo ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งตามที่เคยบอกไปนั่นแหละนะครับ form นะครับ method post นะครับ แล้วก็ action ไปที่ user edit password นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับก็คืออันนี้ก็คือเปลี่ยน ID ของผู้ใช้ก็คือให้ขึ้นเลขนะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนของ ID 1 เปลี่ยนของ ID อะไรนะครับ ที่จริงไม่จำเป็นต้องขึ้นก็ได้นะครับ จุดสำคัญคือจุดนี้นะครับ จุดเดียวเลยนะครับ จุดสำคัญคือจุดนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้สำคัญอะไร พวกการแสดง echo show มาเนี่ยไม่ได้สำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีหรือไม่มีก็ได้ เช่นเดียวกับตัวที่เป็นลบข้อมูลตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยนะครับกดยืนยันหากท่านต้องการลบข้อมูลชื่อนี้ หรือว่าชื่อเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ จุดสำคัญคือจุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนของแก้ไขนะครับรหัสผ่านส่ง method post นะครับทำด้วย action นะครับ เปลี่ยนรหัสผ่าน ID ของอะไรรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านอะไรก็กรอกเข้าไปครับ type เป็น password นะครับ name เป็น user password นะครับ button ก็เป็น submit นะครับจะมีแต่ต่างนี้นะครับ input type ตัวนี้ก็คือจะเป็น input ที่เรามองไม่เห็นนะครับ name ผมบอกให้เป็น id นะครับ แล้วก็ให้ value เนี่ย name id ตัวเนี้ยนะครับ post ที่เราจะกดเข้าไป post id ตรงเนี้ย มันจะเท่ากับค่า id ของคนนั้นนะครับ ก็คือตรงกับเลข1เลข2อะไรเพื่อเอาไปใช้ในการอัปเดตว่าอัปเดต password ของใครนะครับก็ส่งอันนี้มาด้วยนะครับ ฟอร์มอื่นไม่มีนะ อันนี้ตัวอย่างมีของอันนี้อันเดียวนะครับ พอกด submit นะครับ มันก็จะเก็บมา 2 ค่าเก็บ ID กับ user password มาจะได้ 2 โพสต์ตัวนี้นะครับ จะได้ค่า post user password กับ post ID นะครับ พอเรากด submit นะครับมาหน้านี้เลยหน้านี้ ID เท่ากับ post ID นะครับ ก็คือค่า ID เนี่ยเท่ากับค่าที่เราได้เก็บมาจากตัวเนี้ยนะครับ ค่าอะไรก็เอาเลขมาใส่ไว้นะครับ แล้วก็update table user นะครับ อันนี้ก็คือชื่อ table นะครับ set user password นะครับ เอา password ที่เราได้กรอกเข้ามาเป็นตัวเลขเนี่ยเข้ารหัสนะครับ โดยใช้ MD5 นะครับ เอามาครอบไว้นะครับเนี่ยพอครอบปุ่มไว้นะครับ แล้วก็ where นะครับ user ID นะครับ เท่ากับค่า ID ก็คือค่าเลขตรงนี้เท่ากับเลขอะไรนะครับ ก็เอามาใส่ จากพอเสร็จนะครับก็ให้ header นะครับไปที่ user.php นะครับ อัปเดตเป็น pass นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนดูนะครับจำรหัสตัวนี้นะครับ อันนี้รหัส2อันไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันเปลี่ยนมาตรงกับแอดมินนะครับ เพราะว่าแอดมินรหัสผ่าน 123 นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น 123 นะครับ member กดตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกไม่ใช่ กดเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ กด 123 นะครับแล้วกดบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลอง refresh ดูเห็นไหมครับ รหัสเข้าฐานข้อมูลก็จะเหมือนกันนะ เพราะเป็น 123 เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพิ่มลบแก้ไขนะครับ ผิดพลาดยังไงไม่เข้าใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับเนี่ยติดต่อเราหรือว่า Line Facebook ก็ได้นะครับ แอดเพื่อนมานะครับ ตอบให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตอบให้ฟรีนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยนะครับ อาจจะมาทำระบบค้นหาให้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดยังไงสำหรับวันนี้ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ อธิบายผิด อธิบายไม่เข้าใจตรงไหน ก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ